โอ้ ทรงผมแหมไปงานศาลากลางมา คนหลายบักคัก หลายจนแบบ โอ้ ตาย my god คนหลายคักๆในรอบ อุ้ยไม่ใช่10 ปีได้หรอ ฟรีคนเยอะไหม <coughs> คนเยอะปะ
เยอะค่ะ
คนเยอะมากๆ งานศาลากลางคนเยอะมากๆ ในรอบกี่ปีหนูว่า
อุ้ยกี่ปีอะ
ปกติมีงานนี่โอ้โห แทบจะไม่มีรถจอด
ของกินน้อยไงปกติ
เออ แต่แปลกนะ ว่าทำไมวันนี้คนเยอะมาก
เอาออกให้หมด อุ้ยอะไรอ่ะ
เยอะมากๆ งานศาลากลางค่ะสระบุรีนะคะ วันนี้
เจอดาราเต็มเลย
ไปเดินมาคนเต็มเลย
เจอแบบ
อ๋อ ไปเจอ
influ พวกดีมบาร์โค้ด
อะไรนะกล้วยอะไรนะกล้วยแขกอะไรนะ
เจ๊แขกแหกปาก
เออ อะไรดีมบาร์โค้ดคืออะไรวะ
เจอ ดีมบาร์โค้ดเขาเป็น TikToker
ค้าขายอะไร
ชื่อดังเขาไปทำคลิปแบบ POV ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเขามาขายอะไร
เขาไม่ได้ขายเขามาเดิน
อ๋
งาน
ก็แกะไง
อ
เจอเต็มเลยเอิญไดมงเอิญไดเม่ก็เจอ
ก็แกะไปแกะตามนั้นอะจะแกะยังไงก็แกะไปโลด
จะบอกว่า
แกะไงให้มันง่าย